สวัสดีค่ะ แม่นะคะ ศูนย์อุตรดิตถ์นะคะ อำเภอน้ำปาดนะจ๊ะวันนี้มาติดตามนะคะ แปลงข้าวของพี่ไม้นะคะ ของพี่ไม้ใช้ โอ ทู ใช่ไหมพี่เอ้ยใช้คิงไทเกอร์ใช่ไหม
ครับใช้คิงไทเกอร์ครับ
อัตราใช้พี่ใช้ยังไงอะคะ
ผมใช้คิงไทเกอร์นี่สามลูกนะครับผลแรกนะครับสามลูก
อ่า
แล้วก็ผสมน้ำตาลหรือว่าผสมสามสูตรสามที่หกก็ได้นะครับ ผมใช้งั้นน้ำตาลสองลูกหรือสามที่หกสองลูกนะครับ
อ่า
ต่อ ต่อคิงไทเกอร์สามลูก แต่ผลตอบรับมาครับมันมันเขียวนะครับ แต่มันไม่ได้เขียวฉูดฉาดเหมือนพวกยูเรียนะครับ
อ่า
มันจะไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ของผมมันทำจังหน้า เออไอคือครับหน้าแล้งหน้าแล้ง
แรง แต่แต่ความรู้สึกกับปุ๋ยคิงไทเกอร์ตอนนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างพี่
ผมว่าดีนะครับ แต่สำหรับพวกพวกช่องปุ๋ยราคาแพง
อืม
เราต้องหันมาใช้พวกไอ้พวกนี้ครับ ช่วยลดต้น ลดต้นทุน
ลดต้นทุนเนาะอืม
คือว่ามันจะได้ไอ้นั่นครับ คือถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับแมลงไม่ค่อยมีนะครับ
อ่า
ผมฉีดยาแค่
อ่า
สองหนนะครับ
พี่ พี่ใช้คิงคิงไทเกอร์แล้วก็ควบคู่กับฮอร์โมนน้ำไปด้วยเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
สองหน ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้ยอมรับเลยว่าดีใช่ไหมพี่
อ่าดีครับดูครับดูข้าวผมได้นะครับ
ถ่ายที่รวง
ครับมาดูได้ครับข้าวผมครับ
นี่เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แต่ มันก็ถือว่าโอเคเนาะในกอนะพี่เนาะ
ก็ ครับโอเคครับ
อืม
มันก็แมลงไม่กวนนะครับ ดูครับหนอนก็ไม่ไม่มีนะครับ
อืม
ต้นมันแข็งนะครับ
อืมต้นแข็งเนาะพี่เนาะ
ใบตั้งครับ ใบตั้งครับ ดูรวงข้าวครับ
อืม ต้นแข็งใบตั้ง
ไม่ใช่ว่า ครับ ผมเพิ่งเปิดใจลองใช้นะครับเพราะว่าผม
อืม
เห็นเขาโฆษณาในเน็ตนะครับ ผมเลยสั่งมาลองใช้นะครับ
ค่ะ
แต่รอบหน้าผมว่าผมเกี่ยวแล้ว ผมจะสั่งมาอีกนะครับ เนี่ย ผมตั้งใจว่า
อ๋อ
คุยกับแฟนผมว่าผมจะสั่งมาอีก
<laughs> รอบรุ่นนาปีเนาะพี่เนาะอืม
ใช่ครับต่อจากนี้ผมจะสั่งลงมาอีกเพราะว่ารอบนี้ผมก็ พอหมดเมปลายเมษาเนี่ยผมจะทำกันอีก
ก็
เพราะว่าน้ำมันจะน้ำคลองมันเออมันมันต้องทำกันได้เขาก็จะทำกันอีก
น้ำได้เรื่อยๆสรุปว่าคือ King Tiger นี่เป็นที่ยอมรับเลยเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
อืม ก็